ครับฮอสเซียแค่เที่ยวสะใจนะครับ วันนี้ผมมาทำไข่เจียวนะครับ <coughs> ทำข้าวต้มร้อนๆแล้วก็เจียวไข่เจียวไข่เจียวผมเนี่ยให้ใส่หัวหอมแดงลงไปด้วยนะครับผมชอบ แล้วก็ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่ซอสไปนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นไข่เจียวไข่เป็ดผสมไข่ไก่ไปสองอย่างนะครับ ก็เปิดน้ำมัน ไฟไม่ต้องแรงมากนะ แต่รีบๆกินครับเช้าๆเพราะว่า ไม่มีเวลาเยอะครับ ก็สุกอย่าง ได้แล้วก็เทไปเลย จริงๆไข่เจียวก็ผมทำไม่ค่อยอร่อยมากนะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วไฟมันแรงไปมั่งไฟเบามั่งครับวันนี้ผมพยายาม ให้ไฟมัน กำลังดี <coughs> ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบให้มันแบบ เป็นแผ่นๆนะผมจะแบ่งไข่เจียวเป็นสี่ เป็นสี่เป็นห้าแล้วก็กลับค่อยๆกลับทีละชิ้นแม่ผมก็ทำอย่างนั้นนะ ตอนเด็กๆผมก็เลยเออ ไม่จำเป็นต้องให้มันเป็นแผ่นนะครับสวยงาม ให้มันแยกๆกันอยู่จะได้กลับง่ายๆสุกง่ายๆ ใส่หอมแดงไปด้วยสูตรของผมนะครับ กินกับข้าวต้มเนี่ยมันจะได้มีรสชาติหน่อยจะไม่จืดเกินไป เห็นไหม ใส่เยอะครับเนี่ยประมาณเจ็ดใบ ไข่ ไก่ห้าไข่เป็ดสองนะครับ กินกันแบบสะใจ นี่ เริ่มได้ แบ่งเป็นสี่ ไม่ถนัดแล้วครับผมต้องทำมือถ่ายมือเพราะฉะนั้นผม ขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ง่ายไหม ทำคนเดียวก่อนนะครับ เอ๊ะตั้งกล้องได้ไหม อยากให้เห็นตอนเสร็จครับมีอะไร ปึ๊บอ่า ปึ๊บ ได้ละ จาน อืมตายแล้วจานไม่มีเลย ไหนวะ เฮ้ย เรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่จานอย่างเดียว ไม่เป็นไรครับไปอย่างนี้เลย